กลายเป็น Talk of the Town เลยทีเดียว หลังจากที่หนุ่มพายสุนิษฐ์ สกอต ลูกครึ่งสุดหล่อทายาทสิงห์เซอร์ไพรส์แฟนสาวที่เป็นดาราดัง มายด์-ลภัสลัล จิรเวชสุนทรกุล แต่งงานบนยอดเขาสูงที่ชิลี ระหว่างไป adventure ด้วยกัน จนฝ่ายหญิงถึงกับกรีดร้องด้วยความดีใจ นับเป็นทายาทสิงห์อีกคนที่สละโสด สำหรับหนุ่มพายเป็นลูกชายคนโตของคุณน้อง จิรานุช ภิรมย์ภักดี กับอดีตสามีชาวสกอตแลนด์ และมีน้องชายอีกคนที่เป็นลูกครึ่ง น้องทราย ศิรณัฐ สกอต แต่ชอบเก็บตัวและมักมีกิจกรรมทางทะเลอยู่บ่อยๆ ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวหนุ่มพายเป็นคนชอบกีฬาต่อยมวยเป็นชีวิตจิตใจ นอกจากนี้ยังชอบกิจกรรม adventure อื่นๆ เช่น ปีนเขา ท่องป่า ขี่ม้า แข่งรถมอเตอร์ครอส เล่นกอล์ฟ คาราเต้ สโนว์บอร์ด เวกบอร์ด และแน่นอนว่ากิจกรรมที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ การขับรถบิ๊กไบค์คลาสสิก และเขายังมีกลุ่มเพื่อนเป็นดาราคนดังมากมาย โดยเฉพาะกับป๊อก ภัสรกร จิราธิวัฒน์ที่มักขึ้นเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันบ่อยครั้ง เพราะเขาชอบเล่นดนตรีเป็นชีวิตจิตใจ